You, you, you. California dreaming about you.
โอเคก็กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ ที่บอสมาแต่งตัวสภาพนี้แล้วก็มีคนอยู่ในแมปอยู่ในเกม Roblox อีกทีเช่นเคยวู้ฮู้ เห็นตอนนี้ที่นี่ก็คือแมป Blue Heaven Roleplay นั่นเอง โอเคทำไม คนบางคนก็สงสัยไงทำไมบอสมาแต่งตัวอย่างนี้เนี่ย บอกว่าแต่มันนี่มีภารกิจนะทุกคน มีภารกิจ เออ มีภารกิจ ก็มีภารกิจก็เรื่อง ก็จะมาเป็นเด็กขอทานแล้วก็ไปขออยู่บ้านเขานะ เหมือนเหมือนจะขอ ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จดูซิว่ามีใครจะรับเลี้ยงเราหรือเปล่า โอเค เราจะมาตั้งตรงไหนดี เออ เรามาตั้งอยู่ตรงน้ำพุดีกว่า หยิบกระป๋อง แล้วก็ หาเต็นท์เลย เฮ้ย ใช่ เออตรงนี้ แล้วก็นั่งนะ แล้วดูซิว่าจะมีคนให้ตังค์เราไหม หนูไม่มีบ้านอยู่ แม่ก็จากกูไปแล้วอ่ะ ดูซิว่าจะมีใครสงสารเราเปล่า โอเค เราเริ่มภารกิจกันเลยอะ เดี๋ยวนะ ยืนอยู่ตรงนั้นนะ Help me please. กะว่าจะซื้ออันนี้ซะหน่อย อุ้ยลืมไปว่า Robux เราหมดนะ ก็เลยยังไม่สามารถซื้อได้ อ๋อค้างอีก เฮ้ยช่วยด้วยค้าง ค้าง ค้างนะทุกคน เฮ้ยพี่ก็จะรับเลี้ยงเราไหม พี่ก็จะรับเลี้ยงเราไหม ถ้านั่งอยู่นั่นน่ะ นั่ง เอ้ยเอ้ยเขาเดินมาแล้ว ซื้อภารกิจนี้จะสำเร็จหรือเปล่า เอ้ย เขาบอกว่าให้ขอเราอุ้ม เอ้ย โทษที โทษที เอาใหม่ใหม่ เฮ้ย เขาเหมือนจะอุ้มเรานะคะทุกคน เย้ ฉันจะให้เงินคุณอะไรอ่ะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าจะฉันจะให้เงินคุณเหรอ นี่ภารกิจนี้เราต้องสำเร็จนะ ภารกิจนี้ก็คือเราต้องเป็นคนขอทานนะคะ แล้วก็เอาเอาตังค์ มาจาก เขานะคะ แล้วก็ไป ซื้อบ้านนะคะทุกคน ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จแล้ว โอ้ มาแล้ว โอเค เขาให้เราแล้วเราก็ไปนะ นี่ นี่ฮะ ภารกิจเราสำเร็จแล้ว เย้ ภารกิจเราก็ ยังไม่สำเร็จนะคะ โอเค แล้วเราก็ลบเต้นออก โอเค เราจะ ทำอย่างต่อไปก็คือ นำเงินนี้ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่นะ ไปทำผมใหม่ ไอผมจะตัดนะว่า ตอนเสร็จแล้วผมจะเป็นยังไงบ้างนะ โอ้เบาๆอัดคลิปอยู่อ่ะ พ่อ
หืม
หนูอัดคลิปอยู่เข้าใจไหมเนี่ย
เอา แล้วทำไมไม่บอกพ่อตั้งแต่แรก
อ่าเราก็จะไปเอาเงินซื้อ ซื้อเสื้อผ้าใหม่เอ้ยร้านนี้เขาบอกว่าเพิ่งอัปเดตใหม่นะเป็นร้านอะไรอ่ะ อุ้ยร้านเสื้อผ้ามันอัปเดตใหม่ ที่จะได้สิ่งที่สไตล์ เอ้ยกิ๊กสไตล์ไหนวะเนี่ย ของผู้หญิงอยู่นี่มั้ง อืม โอเค แล้วนะตอนนี้เราก็ แต่งตัวยังไม่เสร็จนะเราก็จะ เราเราเสร็จรถเลย นี่เสร็จรถจ้ำไปแล้วนะทุกคน แล้วเรามีตังค์อะ โอ้ยเราไม่แรง ถึงแล้วนะทุกคนถึงแล้วถึงแล้ว แล้วก็เข้าร้านเวิร์กช็อปกันเลย โอเคแล้วในที่สุดนะคะเราก็กลายไปเป็นเด็ก ที่ไม่ใช่เด็กจนแล้วนะเรามาพ่นสี นี่เราจะเอาผมสีฟ้าก็แล้วกันนะ ตื้อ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  โอเค แล้วก็แต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไป เอารถนะคะไปซื้อบ้าน ซื้อบ้าน ซื้อบ้าน ซื้อบ้านนี้ นี่ไป ชนรถเขา รถเขาคว่ำ รถมันแรงเกินนะทุกคน เราจะเสกบ้านไหนเนี่ย บ้านหลังไหนดี โอเค เราจะเอาหลังใหญ่ที่สุด โอเค เราเอาหลังนี้ก็แล้วกันนะ มันก็เซฟป้าไปเลยอะ พอเสกเข้ามาแล้วเราก็จะรอรอรอ นี่ฮะ สำหรับวันนี้ภารกิจที่ผมทำก็ได้สำเร็จโดยง่ายนะคะทุกคน โอเคก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าว่าจะมาเล่นอะไรให้เพื่อนๆดูต่อ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคก็กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ ที่บอสมาแต่งตัวสภาพนี้แล้วก็มีคนอยู่ในแมปอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยวู้ฮู้ เห็นตอนนี้ที่นี่ก็คือแมป Blue Heaven Roleplay นั่นเอง โอเคทำไม คนบางคนก็สงสัยเนี่ยทำไมบอสมาแต่งตัวอย่างนี้เนี่ย บอกว่าแต่มันนี่มีภารกิจนะทุกคน มีภารกิจ เออ มีภารกิจ ก็มีภารกิจก็เรื่อง ก็จะมาเป็นเด็กขอทานแล้วก็ไปขออยู่บ้านเขานะ เหมือนเหมือนจะขอ ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จดูซิว่ามีใครจะรับเลี้ยงเราหรือเปล่า โอเค เราจะมาตั้งตรงไหนดี เออ เรามาตั้งอยู่ตรงน้ำพุดีกว่า หยิบกระป๋อง แล้วก็ หาเต็นท์เลย เอ้ย ใช่ เออตรงนี้ แล้วก็นั่งนะ แล้วดูซิว่าจะมีคนให้ตังค์เราไหม หนูไม่มีบ้านอยู่ แม่ก็จากกูไปแล้วอ่ะ ดูซิว่าจะมีใครสงสารหรือเปล่า โอเคเราเริ่มภารกิจกันเลยอะ เดี๋ยวนะ ยืนอยู่ตรงนั้นนะ Help me please. กะว่าจะซื้ออันนี้ซะหน่อย อุ้ยลืมไปว่า Robux เราหมดนะ ก็เลยยังไม่สามารถซื้อได้ อ๋อค้างอีก เฮ้ยช่วยด้วยค้าง ค้าง ค้างนะทุกคน เฮ้ยพี่ก็จะรับเลี้ยงเราไหม พี่ก็จะรับเลี้ยงเราไหม ถ้านั่งอยู่นั่นน่ะ นั่ง เอ้ยเอ้ยเขาเดินมาแล้ว ซื้อภารกิจนี้จะสำเร็จหรือเปล่าเอ้ยเขาบอกว่าให้ขอเราอุ้ม เอ้ยโทษทีโทษที เอาใหม่ใหม่ เฮ้ยเขาเหมือนจะอุ้มเรานะทุกคน เย้ ฉันจะให้เงินคุณอะไรอ่ะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าจะฉันจะให้เงินคุณเหรอ นี่ภารกิจนี้เราต้องสำเร็จนะ ภารกิจนี้ก็คือเราต้องเป็นคนขอทานนะคะ แล้วก็เอาเอาตังค์มาจากเขานะคะ แล้วก็ไปซื้อบ้านนะคะทุกคน ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จแล้ว โอ้ มาแล้วโอเค เขาให้เราแล้วเราก็ไปนะ นี่ นี่ฮะ ภารกิจเราสำเร็จแล้ว เย้ ภารกิจเราก็ยังไม่สำเร็จนะคะ โอเค แล้วเราก็ลบเต้นออก โอเค เราจะทำอย่างต่อไปก็คือนำเงินนี้ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่นะ ไปทำผมใหม่ ไอผมจะตัดนะว่าตอนเสร็จแล้วผมจะเป็นยังไงบ้างนะโอ้เบาๆอัดคลิปอยู่อ่ะพ่อ
หืม
หนูอัดคลิปอยู่ เข้าใจไหมเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกพ่อตั้งแต่แรก
อ่า เราก็จะไปเอาเงินซื้อ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ เอ้ย ร้านนี้เขาบอกว่าเพิ่งอัปเดตใหม่นะ เป็นร้านอะไรอ่ะ อุ้ย ร้านเสื้อผ้ามันอัปเดตใหม่ที่จะได้สิ่งที่สไตล์เอ้ยกิ๊กกิ๊กสไตล์ไหนวะเนี่ย ของผู้หญิงอยู่นี่มั้งอืมโอเคแล้วนะตอนนี้เราก็แต่งตัวยังไม่เสร็จนะ เราก็จะเราเราเสร็จรถเลย นี่เสร็จรถจ้ำไปแล้วนะทุกคน แล้วเรามีตังค์อะโอ้ยเราไม่แรง ถึงแล้วนะทุกคนถึงแล้วถึงแล้ว แล้วก็เข้าร่างเวิร์กช็อปกันเลย โอเคแล้วในที่สุดนะคะเราก็กลายไปเป็นเด็กที่ไม่ใช่เด็กจนแล้วนะเรามาพ่นสี นี่เราจะเอาผมสีฟ้าก็แล้วกันนะ ตื้อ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 โอเคแล้วก็แต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะไป เอารถนะคะไปซื้อบ้านซื้อบ้านซื้อบ้าน ซื้อบ้านนี้ นี่ไป ชนรถเขา รถเขาคว่ำ รถมันแรงเกินนะทุกคน เราจะเสกบ้านไหนเนี่ย บ้านหลังไหนดี โอเคเราจะเอาหลังใหญ่ที่สุด โอเคเราเอาหลังนี้ก็แล้วกันนะ มันก็เซฟป้าไปเลยอะ พอเสกเข้ามาแล้วเราก็จะรอรอรอ นี่ฮะสำหรับวันนี้ภารกิจที่ผมทำก็ได้สำเร็จโดยง่ายนะคะทุกคน โอเคก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะกันนะครับสำหรับคลิปหน้าว่าจะมาเล่นอะไรให้เพื่อนๆดูต่อ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย